สวัสดีครับผมวรวิทย์สุวรรณนะครับรถคันนี้นะครับจอดไว้นานนะครับเราไม่ได้สตาร์ทกันมานานอย่างน้อยนะครับผม สาเหตุเบื้องต้นผมว่าจะเกิดจากแบตหมดเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการจัมแบตเบื้องต้นกันเลยนะครับ ครับผมก็อันดับแรกนะครับวิธีการเตรียมเราก็ต้องมีสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมประจำรถติดไว้อย่างน้อย1ชุดนะครับวิธีการจำง่ายๆจะดูไงว่าจำถูกจำผิดนะครับสีแดงจำไว้เลยครับคือขั้วบวกนะครับสีแดงคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบวิธีการจำขั้นตอนนะครับคือเอาสายสีแดงนะครับปลายข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เอามาใส่ฝั่งที่แบตเตอรี่รถคันที่เต็มอยู่นะครับที่เราจะมาจำนะครับเดี๋ยวผมสาธิตเลยนะครับผมต้องคีบให้โดนตัวขั้วเหล็กนะครับอย่าให้โดนพลาสติกนะครับเพราะว่ากระแสไฟจะได้เข้าโดยเต็มนะครับผมส่วนขั้นตอนที่2นะอยู่ในขั้นตอนเดียวกันนะครับก็จะเป็นสายสีแดงเหมือนกันนะครับปลายข้างหนึ่งนะครับก็เข้าฝั่งขั้วบวกของทางคันที่แบตหมดนะครับเหมือนกันนะครับทุกครั้งต้องทำคันที่แบตเต็มก่อนขั้วลบแล้วนะครับก็เหมือนกันดูให้แน่นๆนะครับเพราะว่าบางทีมันจะหล่น นะครับนี่ก็คือเน้นให้โดนตัวตะกั่วแบตเตอรี่นะครับผมก็คือวัตถุก็คือโลหะอย่าให้โดนพลาสติกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินมาคันรถที่แบตเต็มนะครับเราจะเดินมาสตาร์ทคันที่แบตเต็มก่อนก็สตาร์ทรถปกติครับผมนะครับพอสตาร์ทเสร็จนะครับผมเรามาดูตรงรอบไมล์นะครับตอนนี้อยู่ที่0นะครับ เราจะเหยียบไปให้ได้ 2,000 รอบนะครับอยู่ในค้างไว้นะครับ 2,000 รอบค้างไว้อย่างน้อย1นาทีนะครับสาธิตเลยนะครับผมถามว่าทำไมต้องเหยียบค้างอย่างน้อย1นาทีเพราะว่าให้กระแสไฟนะครับสลับระหว่างขั้วบวกขั้วลบประจุเข้าไปในเต็มที่นะครับระหว่างคันที่เรามีแบตเต็มพอหลังจากนั้นเราจับอย่างน้อยได้1นาทีนะครับเราก็ออกจากคันนี้เพื่อไปสตาร์ทคันที่แบตหมดนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวผมออกไปสตาร์ทคันนู้นนะครับผมโอเคครับพอเราเดินมาคันนี้นะครับเราก็สตาร์ทปกตินะครับผมโอเคครับติดแล้วครับผมติดแล้วพอติดก็ไฟจะขึ้นหมดนะครับจะโชว์หมดนะครับผมอันนี้เราก็เบิ้ลเครื่องนิดนึงให้รอบอยู่ที่ 1,000 รอบนะครับค้างไว้เหมือนกันก็เหมือนกับว่าภาษาพูดง่ายๆฟังกันเข้าใจบ้านๆก็คือ นำกระแสไฟจากคันที่เต็มนะครับสลับผ่านตัวสายชาร์จแบตเตอรี่ตัวจัมป์นะครับเพื่อมาเข้าแบตเรา ตอนนี้ก็เป็นโหมดปกติแล้วครับผมตอนนี้นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวข้อควรระวังนะครับขั้นตอนระหว่างวิธีที่เราจะชาร์จสายจัมป์นะครับหนึ่งนะครับที่เราต้องสังเกตคือเรื่องของสายจัมป์นะครับสำคัญนะครับสีแดงนะครับคุณผู้ขับขี่ทุกท่านจำไว้เลยว่าสีแดงคือขั้วบวกนะครับตามที่อยู่ในตัวของตัวแบตเตอรี่จะมีตัวยางคุมไว้ก็คือสีแดงเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าอันนี้คือขั้วบวกห้ามสลับกันนะครับระหว่างแดงกับดำ1ข้อเสียหายจะทำให้ตัวแบตเตอรี่นะครับเสียเลยนะครับผม2นะครับกระแสไฟนะครับอาจจะเข้าตัวเราได้นะครับในกรณีวิธีป้องกันก็คือ1อย่างน้อยเราต้องใส่รองเท้านะครับใส่ถุงเท้าหรือมีผ้าเพื่อไม่ให้ตัวสายไฟเข้ากับตัวเราโดยตรงนะครับอันที่ต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว กุญแจในรถนะครับ ก่อนที่จะมาจ้ำตัวนี้นะครับ เราต้องปิดนะครับอยู่ในโหมดของ off นะครับทุกครั้งนะครับจำไว้เลยนะครับว่าตัวนี้สำคัญนะครับเป็นเรื่องของกระแสไฟสลับเข้าตัวทำให้เสียชีวิตได้นะครับผมเพราะว่าในแบตเตอรี่นี่ก็อย่างน้อย 35 แอมป์โวลต์นะครับขั้นต่ำนะครับกระแสไฟก็มากกว่า 220 โวลต์เทจตามที่ไฟบ้านเรานะครับอีกอันหนึ่งข้อสำคัญก็คือตัวระหว่างที่เราชาร์จระหว่างตัวขั้วบวกขั้วลบนะครับห้ามอย่าให้ตัวสายชาร์จนะครับ spark แตะกันนะครับ spark แตะกันเมื่อไหร่ไฟประจุไฟเกิดขึ้นเข้าหาตัวเรานะครับ อันตรายเกิดขึ้นได้เสมอ อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับที่คุณผู้ขับขี่จะลืมนะครับ คือสำคัญคือเรื่องของความเท่ากันระหว่างของตัว voltage นะครับรถที่นำมาชาร์จกับรถที่แบตหมดนะครับ ต้องเท่ากันนะครับ อย่างน้อยต้องเท่ากันหรือมากกว่าห้ามต่ำกว่านะครับ เพราะจะทำให้ไม่สามารถมีประจุไฟพอในการสตาร์ท spark เข้าไปในตัวแบตที่หมดนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อดีๆที่นำมาเสนอเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับผมเรื่องรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเราหมั่นศึกษานะครับ ทุกปัญหามีทางแก้นะครับผมแล้วก็เช่นกันเช่นเคยนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับในช่อง Eco Car Channel ของเรา on YouTube นะครับผมจะมีข้อมูลสาระดีๆมานำเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ